ถ้าเกิดว่าเราสวดมนต์นะครับแล้วจะขอหลวงปู่ช่วยเรื่องทางโลกเช่นเรื่องการเงินการงานครอบครัว เราต้องอธิษฐานบอกหลวงปู่อย่างไรฮะ
ไม่ต้องอธิษฐานหรอกฮะ บอกท่านเลยบอกจะหนูจะสวดมนต์ สมัยก่อนก็เหมือนกันเวลา ขอบารมีท่านนะท่านไม่ต้องการให้เราทำอะไร ท่านต้องการให้เราสวดมนต์นะ อย่างเดียวเลยฮะ มีคนถามท่านว่าเอ้าแล้วหลวงพ่อ <laughs> แล้วไม่เอาอะไรเลยเหรอบอกเองรู้หรือเปล่าว่าสวดมนต์นะ จิตเองสว่างขนาดไหนท่านบอก
ครับ
ถ้าเองตั้งใจสวด เราเองก็ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานห่างจากความรู้สึกไม่ดีเองสวดบ่อยๆมันจะชินไหมท่านบอก
ครับ
เองจะมีประโยชน์ในอนาคตเลย ท่านจึงบอกคนสวดมนต์นะ ขออะไรท่านก็ได้
หมายถึงว่าเราจะขอทั้งเรื่องทรัพย์การเงินการงาน
ได้หมดละ เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์นะ
แต่ขออย่างเดียวคือให้สวดมนต์ให้หลวงปู่จะสวดเท่าไหร่เป็นเวลาเท่าไหร่
ใช่ ใช่อธิษฐานเอา
ครับ
ก็มีคนทำอย่างที่หลวงตาพูดเนี่ยหลายคนนะเยอะเลย
ครับ เพราะเราขอแล้วเราสวดมนต์ให้หลวงปู่เนี่ยเท่ากับเราก็ได้สวดให้ตัวเองด้วย
ใช่ ถูก
โอ้
ท่านต้องการและเราเป็นผู้เป็นประโยชน์ในปัจจุบันและอนาคตไง
ครับ
อนาคตไกลนู่นภพชาติข้างหน้านู่น ตั้งแต่บัดนี้ไปต้นไปถึงนู่นนะ ไม่ใช่มองชาติเดียวที่ไหนแต่อย่างนี้
ครับ
ต้องสวดแล้ว มันใหญ่ชาตินี้ชาติเดียวไม่ได้
ครับ
ข้างหน้าชาติข้างหน้าต้องใหญ่ไปเรื่อยๆนะ
โอ้
มันใหญ่ไปเรื่อยๆถ้าเองอยากใหญ่เองก็ต้องสวดมนต์นี่แหละท่านบอก
ครับ
เองฝากชีวิตไว้กับไตรสรณาคม ฝากชีวิตไว้กับโพธิสัตว์ทุกองค์
ครับ
พระโพธิสัตว์ท่านก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเรา ใช่ไหม ท่าน <laughs> เราเป็นลูกน้องท่านนะ ยังไงก็ใหญ่ตามท่านไป
โอ้ ครับ คำว่าผู้มีประโยชน์ที่หลวงตาพูดเมื่อกี้หมายถึงประโยชน์อย่างไรฮะ
ประโยชน์ เราเป็นผู้มีประโยชน์ คือสวดมนต์คืออารมณ์ดีใช่ไหมล่ะ
ครับ
ผู้ที่ไม่มีประโยชน์คืออารมณ์เสียไง <laughs> ทำร้ายตัวเอง
ครับ
อารมณ์เสียทำร้ายตัวเอง คือไม่รักตัวเอง
ไม่รักตัวเอง
ใช่ ถ้าคนเขารักตัวเขาเองนะเขาจะอารมณ์เสียไหม
ครับ
ไม่นะ <laughs> ลองพิจารณาให้ดีนะ เนี่ยถ้าอารมณ์เสียนะคลื่นที่เสียนะไปที่ไหนมันก็เข้า
ครับ
แล้วชินด้วย
อ๋อ
ถ้าอารมณ์ดีสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญนะ บุญมันก็เข้าอ่ะไปไหนก็เข้าเพราะในโลกเนี่ยมันทั้งดีหรือไม่ดีมีบุญกับบาปนะ
ครับ อืม
ไม่ได้มีอะไรเลย
ครับ
ที่มนุษย์ทิ้งไว้เนี่ยมันไม่หายไป